ฉีดยานะคะ มันจะไม่ดก จะประมาณนี้ นี่นะคะ ที่เรายังไม่แกะ แล้วก็มีต้นพุทราต้นฝรั่งอยู่ในสวนเดียวกันนะ หลังที่ต้นเตี้ยเราก็จะมัดถุงไว้แบบนี้ มันอาจจะดูว่าไม่ไม่สวยงามนะคะ แต่ว่าก็เป็นผลผลิตที่ปลอดสาร ซึ่งเราก็ได้รับประทานนะคะ เราชอบนี้นะคะขอ อ่าให้ทุกท่านได้รับชมเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ นี้นะคะขอ อ่าให้ทุกท่านได้รับชมเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ ต้นพุทราก็จะมีประมาณนี้นะคะ ไม่ดกเท่าไหร่ปีนี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นต้นพุทราที่ซาโซมนะคะ ซึ่งเราพัฒนาไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าน้ำท่วมเยอะมากนะคะ หลังที่ต้นเตี้ยเราก็จะมัดถุงไว้แบบนี้ ชอบทานอะไรเราก็ปลูกอันนั้นนะคะ แล้วเราก็ ถึงแม้ว่ามันจะได้ผลผลิตไม่เยอะ แต่ก็พอได้รับประทานเองนะคะ ก็ในนะคะ ต้นพุทราที่ไม่ได้นะคะ ต้นฝรั่งที่เรามัดถุงอยู่แบบนี้นะคะ เป็นต้นฝรั่งเตี้ยๆนะคะ จากต้นพุทราที่ถูกน้ำท่วมนะคะ ตอนนี้ก็จะเห็นผลนิดๆหน่อยๆนะคะ ประมาณนี้นะคะ ซึ่งซึ่งจะมีเชื้อรานะคะ เป็นเชื้อรานะคะ ที่ไม่ได้ฉีดยาเลยนะคะ ปล่อยไว้เป็นธรรมชาติ ปีนี้ได้ผลผลิตน้อยมากนะคะนะคะ ต้นพุทราที่ไม่ได้ ฝรั่งนะคะ ฝรั่งก็ดกนะคะ เป็นต้นฝรั่งเตี้ยๆที่อยู่ในสวนพุทรา เป็นพุทราอินทรีย์นะคะ จะมีต้นพุทรา แล้วก็ต้นฝรั่งนะ เป็นพุทราอินทรีย์นะคะ หลังที่ต้นเตี้ยเราก็จะมัดถุงไว้แบบนี้ นะคะ ต้นพุทราที่ไม่ได้จะมีต้นพุทรา แล้วก็ต้นฝรั่งนะซึ่งจะมีเชื้อรานะคะ เป็นเชื้อรานะคะที่ไม่ได้ฉีดยาเลยนะคะปล่อยไว้เป็นธรรมชาติ ปีนี้ได้ผลผลิตน้อยมากนะคะชอบทานอะไรเราก็ปลูกอันนั้นนะคะแล้วเราก็ ถึงแม้ว่ามันจะได้ผลผลิตไม่เยอะแต่ก็พอได้รับประทานเองนะคะ ก็ในฉีดยานะคะมันจะ ไม่ดก จะประมาณนี้ หลังที่ต้นเตี้ยเราก็จะมัดถุงไว้แบบนี้ นะคะ ต้นฝรั่งที่เรามัดถุงอยู่แบบนี้นะคะเป็นต้นฝรั่งเตี้ยๆนะคะ ซาโซมนะคะ ซึ่งเราพัฒนาไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าน้ำท่วมเยอะมากนะคะ พุทราอินทรีย์ ต้นลูกไม่ดกนะคะ ปีนี้ผลไม่ดกเลยค่ะ เป็นสวนพุทรา เป็นพุทราอินทรีย์นะคะ ต้นพุทราก็จะมีประมาณนี้นะคะ ไม่ดกเท่าไหร่ปีนี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นต้นพุทราที่ นี่นะคะ ที่เรายังไม่แกะ แล้วก็มีต้นพุทราต้นฝรั่งอยู่ในสวนเดียวกันนะซึ่งจะมีเชื้อรานะคะ เป็นเชื้อรานะคะที่ไม่ได้ฉีดยาเลยนะคะปล่อยไว้เป็นธรรมชาติ ปีนี้ได้ผลผลิตน้อยมากนะคะซึ่งจะมีเชื้อรานะคะ เป็นเชื้อรานะคะที่ไม่ได้ฉีดยาเลยนะคะปล่อยไว้เป็นธรรมชาติ ปีนี้ได้ผลผลิตน้อยมากนะคะ นะคะ ต้นพุทราที่ไม่ได้ เป็นพุทราอินทรีย์นะคะ ก็เลยพาเพื่อนๆมาดูนะคะ มันอาจจะดูว่าไม่ไม่สวยงามนะคะ แต่ว่าก็เป็นผลผลิตที่ปลอดสาร ซึ่งเราก็ได้รับประทานนะคะ เราชอบพุทราอินทรีย์ ต้น ก็พาเพื่อนๆมาดูนะคะที่สวน จะมีฝรั่งนะคะ ฉีดยานะคะ มันจะไม่ดก จะประมาณนี้ ฝรั่งนะคะ ฝรั่งก็ดกนะคะ เป็นต้นฝรั่งเตี้ยๆที่อยู่ในสวนพุทรา ก็เลยพาเพื่อนๆมาดูนะคะ นะคะ ต้นพุทราที่ไม่ได้ มันอาจจะดูว่าไม่ไม่สวยงามนะคะ แต่ว่าก็เป็นผลผลิตที่ปลอดสาร ซึ่งเราก็ได้รับประทานนะคะ เราชะลูกไม่ดกนะคะ ปีนี้ผลไม่ดกเลยค่ะ เป็นสวนพุทธฝรั่งนะคะ ฝรั่งก็ดกนะคะ เป็นต้นฝรั่งเตี้ยๆที่อยู่ในสวนพุทรา ลูกไม่ดกนะคะ ปีนี้ผลไม่ดกเลยค่ะ เป็นสวนผู้ชอบทานอะไรเราก็ปลูกอันนั้นนะคะ แล้วเราก็ ถึงแม้ว่ามันจะได้ผลผลิตไม่เยอะ แต่ก็พอได้รับประทานเองนะคะ ก็ใน นี้นะคะขอ อ่าให้ทุกท่านได้รับชมเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ ซึ่งจะมีเชื้อรานะคะ เป็นเชื้อรานะคะที่ไม่ได้ฉีดยาเลยนะคะ ปล่อยไว้เป็นธรรมชาติ ปีนี้ได้ผลผลิตน้อยมากนะคะ มันอาจจะดูว่าไม่ไม่สวยงามนะคะ แต่ว่าก็เป็นผลผลิตที่ปลอดสาร ซึ่งเราก็ได้รับประทานนะคะ เราชอบ ก็พาเพื่อนๆมาดูนะคะที่สวน จะมีฝรั่งนะคะ ที่เราสามารถพัฒนาไม่ได้เลย มันอาจจะดูว่าไม่ไม่สวยงามนะคะ แต่ว่าก็เป็นผลผลิตที่ปลอดสาร ซึ่งเราก็ได้รับประทานนะคะ เราชะค่ะ ต้นพุทราที่ไม่ได้ ต้นพุทราก็จะมีประมาณนี้นะคะ ไม่ดกเท่าไหร่ปีนี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นต้นพุทราที่นะคะ ต้นฝรั่งที่เรามัดถุงอยู่แบบนี้นะคะ เป็นต้นฝรั่งเตี้ยๆนะคะ ลูกไม่ดกนะคะ ปีนี้ผลไม่ดกเลยค่ะ เป็นสวนพุทราที่เราสามารถพัฒนาไม่ได้เลย จะมีต้นพุทรา แล้วก็ต้นฝรั่งนะ จะมีต้นพุทรา แล้วก็ต้นฝรั่งนะ หลังที่ต้นเตี้ยเราก็จะมัดถุงไว้แบบนี้ ฉีดยานะคะ มันจะไม่ดก จะประมาณนี้ นี่นะคะ